สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนนทบุรีนะคะวันนี้เราจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือ,กอเกาะเกรค่ะ<อ>เป็นสถานที่ที่ดังของจังหวัดนนท์ค่ะซึ่งเมื่อปี54นะคะได้เกิดอุทกภัยพรัุงใหญ่ขึ้นซึ่งเราจะไปดูว่าในปีนี้เขาได้มีการฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาปรับปรุงไปขนาดไหนแล้วค่ะ พี่บอสครับท่าลังของเรานะครับเป็นเจดียพุดเตาว,วัดปลมามัยเป็นสานทของเกาะเกรครับเดี๋ยววันนี้นะคะพี่จะพาไปชมเกาะเกร็สภาพที่ฟื้นฟูแล้วหลังจกากุุทกภััยเมื่อปี54ค่ะไปชมกันเลย เรากําลังอยู่ที่หน้าหมู่บ้านโอ่งอ่างค่ะเดี๋ยวพวกเราจะพาเข้าไปชมในหมู่บ้านนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างป่ะอยากจะขอถามนิดนะคะว่าเหตุการณ์้่าุ่มที่ผ่านมาพี่พี่ได้รับผ,ผลกระ,ะทบยังไงบ้างคะกระทบแน่นอนเลยนะคะรันที่น้องนั่งอยู่ณเวลานี้ถ้าน้องนั่งเนี่ยคือบิดหัวน้องนะคะที่ได้ผลกระทบก็คือข้าวของเสียหายบ้านก<ม>็<ม> เสียหายได้รับความเสียหายค่อนข้างจะเ,เยอะอพอน้ำลดลงแล้วได้มีการฟื้นฟูไงบ้างคะก็เริ่มต้นเลยคือล้างทำความสะอาดแน่นอนนะคะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่เราต้องทำมาค้าขายส่วนไหนที่เป็นส่วนของการค้าขายเราก็รีบซ่อมก่อนแต่ส่วนที่เป็นบ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยเนี่ยก็ยังเก็บไว้ก่อนเพราะว่าต้องบอกเลยว่ารายได้มันหดหายไปก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนก็หลายๆส่วนบางบางบ้านที่เสียหายแล้วก็ต้องอยู่อาศัยเขาก็รีบซ่อม แต่ในส่วนของพี่เนี่ยก็ซ<ส>่อมแซมในส่วนของการการค้าก่อนว่าเราต้องนามาหากินตรงนี้ซ้อมสูญเสียของวัดนี่ถือว่าเยอะในศักดิวดัดวัดทุกวัดป้องกันไม่ได้เลยยกเว้นว่าปรมายที่ป้องกันไม่ได้มีแค่จุดเดียวแค่นั้นที่ป้องกันไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยทางวัดก็ได้ได้เสริมเขื่อนขึ้นให้สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาอีกเพราะว่ากลัวแต่ว่าไหลอีกอีกวัดหนึ่งซึ่งมีเขื่อนอ่ะป้องกันไม่ได้เขื่อนแตกอันนี้เลยคือเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราก็ต้องคอยระวังอยู่แต่เมื่อตอนช ก็เกิดแตกเหมือนกันในชาวบ้านก็รีบไปช่วยกัน<ม>ก็เลยป้องกันไม่ได้ก็เลยว่าปรามัยเนี่ยไม่ได้เสียหายแต่ก็หนักหนาในเรื่องของการที่ต้องต่อเติมหรือการต้องซ่อมแซมถามว่าเสียหายเยอะไหมก็ถือว,<ม>ว่าเยอะแล้วค่ะถือว่าเยอะอบคค่ะเอาพี่อุ้ยเดี๋มานานแล้วอ่ะอยากกินขนมยี่ห้อก็อออเก็อ่ะอุ้ยนี่ไงร้านลุงปุ่นแฟนฉันน่ะล,งลงุงร้านลุงมีอะไรกินา ลุงขนมเยอะจังมีอะไรมั่งหรอคะอ่ามีหมากฝรั่งมาดาวดองไข่ด้วก็ทาสมอบวยซิงจากินจ้อมะนา,าวดองชอแลล็กชตบอนบวยสีรถเกมมาไดงูตุ๊กตาบาบี้ทัฟฟี่บบรานขนมไผ่ขนมโกรตุบตับอู้ยอเยอะ,อะจังเยอะไหมจ๊ะอ่าสวัสดีครับอยากให้มานะครับถ้ามาแล้วลุงฝุ่นแฟนฉันแล้วจะเจอขนมย้อนยุคนะครับ มาก็ได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือว่าธรรมดาก็ได้ธรรมดาก็มาได้พอธรรมดาก็จะมีคนขายอยู่ร้านค้าก็จะน้อยหน่อยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้คนอยู่ทางไหนงใ,ใ,ใกล้ก็มาร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมย้อนยุกได้มาถึงร้านลุงแล้วจะไม่แพงของลุงสิบบาททุกอย่างป้ายแดงอ่าลุงจะขายของไม่แพงครับผมก็สถานที่ท่องเที่ยวเกาะเก็ดนะคะก็จะมีพิพิธภัณฑ์มีวดัดมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายก็อยากจะเชิญชวนเยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญชวนแบบว่า ยินดีต้อนรับมากนะคะถ้าจะเข้ามาเที่ยวในเกาะเก็ดและเมืองนนท์ค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่นะคะอัธยาศัยดีมากเลยค่ะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอเชิญเพื่อนๆทุกๆคนมาเลือกซื้อของได้นะคะครับอย่างที่พวกเพื่อนพี่เกินไปนะครับก็ขอเชิญชวนชาวไทยชาวต่างชาติมาเที่ยวที่จังหวัดนนท์ของเรานะครับชาวนนท์ยิดนดีต้อนรับต้อนรับครับบ๊ายบาย,บาย